เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้ว Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับ MInkp อีกแล้วนั่นเอง วันนี้นะคะก็เห็นน้องกีตาร์ด้านหลังอีกแล้วใช่ไหม วันนี้เราจะมาเล่นกีตาร์ให้ทุกคนฟังนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เล่นกีตาร์โปร่งธรรมดานะคะ เราจะมา เล่นในนี้นั่นเองค่ะ ก็คือเล่นใน iPad เนาะ ก็ ล่าสุดก็เพิ่งโหลดแอปมานะคะ เรามีความแบบเห่อมากนิดนึง ก็ขอเล่นใน iPad นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเพลงถ้าเธอนั่นเอง ถ้าเธอเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จัก ใช่ไหม โอเคค่ะ งั้นไปดูกันค่ะว่าเล่นออกมาแล้วจะรอดหรือจะพัง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นกีตาร์ให้ทุกคนดูนั่นเอง เพลงถ้าเธอ โอเค แต่ว่าเราเล่นหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ด้านหลังนะ ด้านหลังเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวเล่นให้ ฟัง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว มาเริ่มกันเลย โอเค พร้อมแล้วใช่ไหม ไป ไปดูกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลย ก็มันจะมีคอร์ดประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเราเปลี่ยนคอร์ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกเขาไม่ได้ให้คอร์ดมาแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลย ก็ ง่ายๆเลยเนาะ ก็แค่กดนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว ร้องแล้วก็เล่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะ เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่ง โอเคค่ะ เราก็ได้แยกท่อนออกมาเป็นบางท่อนเนาะ ถ้าเกิดเราเล่นแบบจบเพลงก็คือเราจะไม่ได้เล่นเนาะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเล่นให้อีกรอบหนึ่งละกันเนาะ เนื่องจากได้ลงคลิปกีตาร์นานนะคะ แล้วเราก็เห่อ แอปนี้มาก ก็ เล่นอันนี้แทนกีตาร์แล้วกันเนาะ กีตาร์ไว้ คลิป อื่น โอเคค่ะ งั้นอีกรอบนึงเนาะ เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง กดผิด โอเคค่ะ เอาใหม่ค่ะ ไม่เป็นไร โอเค กดใหม่ เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ เพลงถ้าเธอโอเคค่ะ ถ้าอยากให้มินนี่เล่นเพลงเต็มๆ หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างเลยเนาะ เดี๋ยวจะ มา ทำคลิปให้อีกเนาะ ก็รอลุ้นกันเลยค่ะว่าคลิปต่อไปเราจะทำคลิปอะไรเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรอชมคลิปใหม่ๆ กับมินนี่อีกด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย